สวัสดีครับ มาดูคลิปนี้ครับ ในอีกเพจหนึ่งของผมจะถึงล้านวิว แต่ นี่คือปัญหาครับ ผมผิดมาตรฐานชุมชน ผมติดเหลือง วิธีแก้คือวิธียังไงครับ ผมเข้าไปลบเข้าไปไล่ ยังไงก็ไม่มีครับ แต่ภายในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมเคยไปคอมเมนต์ในเว็บครับ เว็บนั่นแหละ เว็บที่เขามาจ้างโปรโมทแต่ไม่ได้จ้างผมนะครับ ผมไปคอมเมนต์ว่าอย่าไปเล่นอย่าไปเลย มันเสีย ผมเลยผิดกฎมาตรฐานชุมชน ผมเอารูปลงนะครับ แต่ Facebook เขาก็ลบออกให้แล้วนะครับ มันเขาลบออกให้ แล้วเขาให้ผมมาลบอีก มันก็เข้าไปมันก็ไม่เจอครับ ต้องแก้ยังไงครับ หรือว่ารอเวลาครับผมจะไม่ได้โฆษณา stream ผิดแค่อย่างเดียวครับ นอกนั้นผ่านหมดแล้ว ใครรู้ช่วยด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ